วันนี้เรามาปลูกบุกหวานต้นเล็กกันไว้นะคะ ปลูกใส่แปลงผักเป็นแบบแปลงผักเลย ต้นกำลังพอดีเราเอามาปลูก เดือนนี้เรายังปลูกได้อยู่นะคะ สิงหากันยา ถ้าตุลาพฤศจิกาไปแล้วเขาจะลงหัวแล้วนะคะ พฤศจิกาธันวาเขาเริ่มยุบลงหัว แต่ตอนนี้เราขยายได้อยู่ เราก็ขยายออกมาไว้อย่างนี้นะคะ ใส่กระถางไว้ ปีหน้าจะหัวพอดีเลย ใครสนใจหัวติดต่อได้นะคะ มีเรามีหัวเล็กหัวใหญ่นะ นี่คือ บุกหวานนะคะ บุกหวานแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์แบบไม่คันของเรากินสดได้นะคะ เราพาดูเราขยาย ใส่กระถางไว้นะคะ เอาต้นเล็ก จากต้นแม่พันธุ์ใหญ่ๆ เราต้นเล็กออกมา ขยายพันธุ์ใส่ตามกระถางไว้นะคะ ปีหน้าจะหัวพอดีหัวเล็กพอดีนะคะ ปลูกใส่กระถางไว้เลยนะคะ บุกหวานนะคะ นึกว่าปลูกเสร็จยังไม่เสร็จอยู่ในกระถางยังมี <laughs> อยู่ตรงนั้นยังมี นี่ คือเราต้นเล็กปลูกใส่กระถางไว้นะคะ อันนี้คืออีลอกหางควาย อีลอกคันหอกของเรานะคะ ต้นเล็กๆเราก็จะปลูกใส่กระถางไว้นะ ต้นกำลังพอปลูกต้นเล็กๆอยู่ ปีหน้าก็จะแทงหน่อขึ้นมาพอดีนะคะ ลงหัวแล้วนะคะ พอดี เรามีพันธุ์ขายนะคะ อีลอกหางควาย อีลอกข้าวจี่ อีลอกคันหอก หางควายกับคันหอกอันเดียวกันเนาะ อีลอกข้าวจี่แล้วก็อีลอกดอกหอม เรามีอีลอกสามสายพันธุ์นะคะ อันนี้ปลูกหลายวันก็เหลืองเป็นธรรมดา เพราะว่าเราปลูกใหม่เนาะ ไม่เป็นไรนะคะ เราเอาไปปลูกใหม่ใบเขาเหลืองยุบแห้งลงไป เราไม่ต้องตกใจนะคะ เขาจะแทงยอดใหม่ขึ้นมานะคะ ไม่ต้องตกใจเนาะ เพราะว่าเขาเป็นพืชมีหัวเขาปลูกง่าย เขาปลูกง่ายเป็นพืชมีหัวเขาจะแทงหน่อขึ้นมาใหม่ อย่างนี้เราปลูก เราปลูกต้นนี้นะคะ เขาก็จะแทงหน่อข้างๆขึ้นมาอย่างนี้ นี่คือหน่อเขาเนาะ นี่คือต้นดั้งเดิมเขานะคะ เขาก็จะแทงหน่อขึ้นมา เขาเป็นพืชที่ปลูกง่าย ตายยากไม่ต้องห่วงนะคะ เป็นพืชตระกูลเดียวกัน บุบ บุกหวาน อีลอก ทุกชนิดอีลอกเนาะ มีหลายสายพันธุ์เนาะ บุกเนาะ เป็นพืชมีหัวแล้วปลูกง่ายไม่ต้องห่วง ทนทานไม่ตายง่ายนะคะ วันนี้เราถ่ายทำให้ดูเราขยายบุกหวานกับอีลอกคันห่ออีลอกหางควายออกไว้ ใส่กระถาง รดน้ำไว้ เดี๋ยวเขาก็ลงหัวปีหน้าขาย ลูกค้าสั่งจองได้นะคะ